พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การบำรุงเลี้ยงผู้แรกเชื่อเล่ม1สัปดาห์ที่1วิญญาณที่ผสมกลมกลืนและการร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า วันเสาร์การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า2 ติโมเธียวบทที่2ข้อ22ท่านจงหลีกหนีเสียจากราคะตัณหาแห่งคนหนุ่มๆนั้นและจงมุ่งแสวงหาความชอบธรรมความเชื่อความรักและสันติสุขด้วยกันกับคนทั้งหลายที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์ โรมบทที่10ข้อ12ถึงข้อ13ด้วยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกันทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคนทั้งปวงและทรงมีความอุดมสมบูรณ์แก่คนทั้งปวงที่ร้องเรียกพระองค์ เพราะว่าทุกคนที่ร้องเรียกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็รอด พระคริสต์ที่ถูกเชื่อและร้องเรียก ในโรมบทที่9ข้อ21ข้อ23ได้บอกกับเราว่า ภายใต้การเลือกสรรของพระเจ้านั้นผู้ที่ได้รับการเลือกสรรอย่างเราได้ถูกทำให้กลายเป็นภาชนะแห่งความเมตตาที่จะได้รับเกียรติยศและสง่าราศี ทว่าเรายังต้องเข้าใจว่าตัวของภาชนะเหล่านี้ยังว่างเปล่า ภาชนะจะต้องมีเนื้อหาเราต้องถูกเติมเต็ม ในโรมบทที่10เรามองเห็นหนทางที่จะถูกเติมเต็ม ภาชนะทุกอย่างจะต้องมีปาก ถ้าไม่มีปากก็ไม่ใช่ภาชนะ เครื่องมืออย่างค้อนมีดหรือขวานนั้นไม่มีปาก แต่เรานั้นเป็นภาชนะ และเมื่อเป็นภาชนะเราจึงมีปาก ปากของเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อร้องออกพระนามของพระเยซู พระองค์ทรงอุดมสมบูรณ์ต่อทุกคนที่ร้องเรียกพระองค์ ในบทเพลงสรรเสริญมีข้อหนึ่งกล่าวว่า จงอ้าปากให้กว้างแล้วเราจะป้อนให้เต็ม ในวงเล็บบทที่81ข้อ10เราคือภาชนะที่ว่างเปล่าและมีปากเราจึงควรอ้าปากให้กว้างเพื่อเราจะได้รับการเติมเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เหล่าวิสุทธิชนในพันธสัญญาเดิมนั้นร้องเรียกองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกวันในวงเล็บบทที่88ข้อ9และยังร้องเรียกพระองค์ตลอดชีวิตอีกด้วยในวงเล็บบทที่116ข้อ2พวกเราเป็นอย่างนั้นหรือไม่เรายิ่งต้องมีภาคปฏิบัติในเรื่องนี้โดยการร้องเรียกองค์พระผู้เป็นเจ้าออกจากใจที่บริสุทธิ์ ในวงเล็บ2ติโมเธียวบทที่2ข้อ22แปลตามตรง และด้วยริมฝีปากอันบริสุทธิ์ในวงเล็บซัฟฟัญญาบทที่3ข้อ9อีกคำแปล หากเรามีภาคปฏิบัติในเรื่องนี้เราก็จะมีส่วนได้รับสุขความอุดมสมบูรณ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแน่นอน การร้องเรียกองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่เพียงมีเพื่อการได้รับความรอดเท่านั้นแต่ยังมีเพื่อการรับสุของค์พระผู้เป็นเจ้าและความอุดมสมบูรณ์ทั้งสิ้นของพระองค์อีกด้วย การร้องเรียกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อต้อนรับพระวิญญาณนั้นไม่เพียงเป็นการหายใจฝ่ายวิญญาณเท่านั้นแต่ยังเป็นการดื่มฝ่ายวิญญาณอีกด้วย เมื่อเราร้องเรียกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ได้สูดรับพระองค์มาเป็นลมปราณแห่งชีวิตและได้ดื่มพระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ในข้อ 2 ของบทเพลงที่ 65 กล่าวว่า เถิดพระเยซูผู้ช่วยทรงฤทธิ์ ข้าต้องการคือนามศักดิ์สิทธิ์ เพียงแต่สูดรับนามพระเยซูได้ดื่มชีวิตจึงเป็นอยู่ ร้องเรียกองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อประสบการณ์ต่อการสถิตอยู่อันใกล้ชิดสนิทสนมของพระองค์ การร้องเรียกองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ เพราะเมื่อเราร้องเรียกพระองค์เราก็ได้สัมผัสพระองค์ เปาโลได้กล่าวไว้ในข้อพระคัมภีร์ที่เอ่ยถึงการร้องเรียกว่า คำนั้นอยู่ใกล้ตัวท่านแล้ว อยู่ในปากของท่าน และในใจของท่าน ในเล็บโรมบทที่ 10 ข้อ 8 คำที่อยู่ในข้อนี้ก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นเมื่อคำนั้นอยู่ใกล้ ก็แสดงว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้ ทุกครั้งที่เราร้องออกพระนามองค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็ได้ประสบการณ์ว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้ และได้ประสบการณ์การสถิตอยู่อันใกล้ชิดสนิทสนมของพระองค์ หากเราร้องเรียกต่อไปเรื่อยๆ เราก็จะเข้าใจว่าพระองค์ไม่เพียงอยู่ใกล้ แต่ยังอยู่ในตัวเราอีกด้วย เรายิ่งร้องเรียกองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ก็ยิ่งกลายเป็นการรับสุขของเรา โดยการร้องเรียกพระองค์เช่นนี้ พระองค์ก็จะกลายเป็นสันติสุข การพักสงบ การเล้าลมใจ และคำตอบที่อยู่ในทุกสถานการณ์ของเรา นี่ไม่ใช่หลักธรรมหรือคำสอนที่ตื้นเขิน แต่เป็นหลักความจริงที่เราได้ประสบการณ์ มีภาคปฏิบัติในการร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทุกวันเวลา การร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่แค่หลักธรรมอย่างหนึ่ง แต่เป็นสิ่งที่เที่ยงแท้อย่างยิ่ง เราต้องมีภาคปฏิบัติในเรื่องนี้ทุกวันทุกเวลา เราอย่าได้หยุดการหายใจฝ่ายวิญญาณนี้เป็นอันขาด ข้าพเจ้าหวังว่าพลพ่ายขององค์พระผู้เป็นเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บรรดาผู้แรกเชื่อจะเริ่มมีภาคปฏิบัติในการร้องเรียกองค์พระผู้เป็นเจ้ากันมากยิ่งขึ้น วันนี้มีคริสเตียนมากมายที่ได้พบว่าเขาสามารถรู้จักพระองค์ ถูกนำเข้าสู่ฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้น มีประสบการณ์ต่อการช่วยให้รอดอย่างอัตโนมัติของพระองค์ และร่วมเคลื่อนไหวโดยเป็นหนึ่งกับพระองค์ได้ โดยการร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมใด เวลาใด เราล้วนต้องร้อง พระเยซู โอ พระเยซู หากท่านมีภาคปฏิบัติในการร้องออกพระนามองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านก็จะเห็นว่านี่คือหนทางที่อัศจรรย์ในการรับสุขความอุดมสมบูรณ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า